สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับรุ่งนภาส้มสายน้ำผึ้งอีกแล้วค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพามา ผัดสตอนะคะ สตอผัดกะปิ กุ้งสดหมูสับค่ะ ไปดูค่ะว่าเคล็ดลับของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บพริก ขี้หนูสวนก่อนค่ะทุกท่านค่ะ พริกในสวนของเรานะคะ พริกเขียว พริกขี้หนูค่ะ เราจะเอาไปผัดด้วยนะคะ พริกของเราก็ดกอยู่นะคะ แต่ว่าต้นสูงมากเลยค่ะ ใบก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ใบหยิกๆงอๆค่ะทุกท่านค่ะ พริกธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่อะไรเลยค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมีหอมแดงกระเทียมกะปิพริกนะคะ เราจะใช้เป็นพริกแห้งผสมเข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่าชอบกินเผ็ดเนาะ แล้วก็สตอแล้วก็ทำการผ่าเรียบร้อยนะคะ เม็ดใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ แล้วก็กุ้งสดนะคะ หมูสับค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ เราก็จะมาตำเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกท่านค่ะ มีหอมกระเทียมพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ เคล็ดลับของเราก็จะใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็กะปินะคะ ตำพอดีค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำแบบพอหยาบๆก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอากะปิเติมเข้าไปนะคะ ตำเสร็จได้ที่นะคะ เราก็จะไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ก็มาทำการผัดกันนะคะ กระทะตั้ง น้ำมันใส่เข้าไปจ้า น้ำมันเดือดเอาเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะทุกท่านค่ะ คั่วให้หอมนะคะ หลังจากเราคั่วหอมแล้วเราก็จะเอาหมูสับใส่เข้าไปนะคะ คั่วหมูให้สุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเข้าไปหน่อยนึงนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำล้างครกของเรานั่นนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วปรุงด้วยรสค่ะ ซอสหอยนะคะ ตามด้วยชูรสค่ะทุกท่านค่ะ เราไม่ใส่เกลือน้ำปลานะคะ เพราะว่ากะปิของเรามันเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ซอสหอยกับชูรส2อย่างก็พอค่ะ แล้วก็จะเอา เติมด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งสดที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปค่ะทุกท่านค่ะ คั่วพอดีนะคะ กุ้งไม่ต้องให้สุกมากค่ะ ถ้าสุกเกินไปเนื้อของกุ้งจะแข็งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาสตอเติมเข้าไปค่ะ สตอก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าสตอเขากินสดอยู่แล้วเนาะ ถ้าผัดสุกเกินไปจะไม่อร่อยค่ะ เอาแบบให้แบบพอดีนะคะ ให้กรอบๆค่ะ น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ จะได้มีรสกลมกล่อมกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วใบมะกรูดซอย ตามด้วยพริกในส่วนที่เราเก็บมาค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็กลิ่นหอมมากแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊ส เสร็จแล้ว อร่อยมาก สะตอผัดกะปิกุ้งสดหมูสับ